สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารในเรื่องของโรคแบคทีเรียกินเนื้อ นะครับที่เป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ย โดยกระทรวงสาธารณสุขเขาได้มีการติดตามสถานการณ์การระบาดนะครับแล้วก็ มีการแจ้งว่าไม่ใช่เชื้อโรคอุบัติใหม่นะครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยกรมควบคุมโรคเขามีการเฝ้าระวังโรคติดเชื้อสเตปโตคอคคัสชนิด เอ หรือโรคไข้อีดำอีแดงหรือโรคแบคทีเรียกินเนื้อในญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดนะครับ โดย กรมควบคุมโรคควบคุมโรคเนี่ยเขาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนะครับที่ว่าเชื้อแบคทีเรียสเตปโตคอคคัสชนิด เอ นี้เนี่ยเป็นเชื้อก่อโรค ที่มีมานานแล้วนะครับแล้วก็มีมากกว่า สองร้อย สายพันธุ์ก่อให้เกิดอาการแสดงของโรคได้หลายรูปแบบนะครับ ตั้งแต่อาการน้อยหรือปานกลางก็ได้แก่การติดเชื้อของคอหอยต่อมทอนซิลและระบบทางเดินหายใจหรืออาจจะก่อให้เกิดการติดเชื้อที่ผิวหนังและก็เนื้อเยื่อที่ชั้นใต้ผิวหนังด้วยนะครับส่วนหนึ่งของผู้ป่วยอาจจะมีอาการรุนแรงซึ่งก็พบได้น้อย นะครับอาการรุนแรงก็ได้แก่มีอาการอักเสบอย่างรุนแรงของผิวหนังชั้นลึกหรือภาวะช็อกที่อาจจะมีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเขาได้แจ้งว่า โรคไข้อีดำอีแดง หรือที่ เขาพูดคุยกันอยู่เนี่ยนะครับว่าโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนนั้นเกิดได้กับทุกช่วงวัยนะครับสำหรับอาการแสดงของโรค ก็อยู่ในระบบเฝ้าระวังของประเทศไทย ก็คือโรคไข้อีดำอีแดง ซึ่งเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเกิดได้ทุกช่วงวัยแต่ก็มักจะเป็นในวัยเด็กวัยเรียน การติดต่อเนี่ยติดต่อจากคนสู่คนได้นะครับแล้วก็แพร่เชื้อโดยการใกล้ชิดกันการหายใจรับเอาละอองฝอยของเสมหะน้ำมูกน้ำลายที่มีเชื้อหรือละอองของเชื้อโรคสัมผัสกับ เชื้อโรคไปสัมผัสกับตาจมูกปากหรือสัมผัสผ่านมือสิ่งของเครื่องใช้เช่นจานชามแก้วน้ำเป็นต้น สำหรับอาการที่พบเนี่ยก็คือเจ็บคอปวดศีรษะไข้และก็อาจจะมีผื่นนูนสักๆตามร่างกายที่เกิดจากเชื้อไปสร้างสารพิษ เมื่อสัมผัสแล้วจะมีลักษณะคล้ายกับกระดาษทราย ส่วนในกรณีอาการรุนแรงนั้น จากระบบโครงสร้างฐานข้อมูลด้านการแพทย์และสุขภาพของประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย โดยเขาพบกรณี toxic shock syndrome เนี่ยนะครับมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาล สองร้อยสี่ ราย เฉลี่ยปีละ สี่สิบเอ็ด รายนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มลดต่ำลงในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบผู้ป่วยจำนวน ยี่สิบเก้า รายนะครับ ทีนี้กรณีโรคแบคทีเรียกินเนื้อหรือโรคเนื้อเน่า ซึ่งอาจจะเกิดจะได้จากแบคทีเรียหลายชนิด หนึ่งในนั้นก็คือสเตปโตคอคคัสชนิด เอ นะครับ จากการติดตามสถานการณ์ปี หกสองถึงหกหก เนี่ย มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกพันยี่สิบเอ็ด ราย และก็มีผู้เสียชีวิตด้วยภาวะดังกล่าว หนึ่งพันสี่สิบแปด รายนะครับ และก็พบรายงานผู้ป่วยตลอดทั้งปี แต่สูงสุดในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมของทุกปีนะครับ กลุ่มเสี่ยงของโรคนั้นก็จะเป็นใน เด็กวัยเรียน อายุระหว่าง ห้าถึงสิบห้า ปีที่อยู่รวมกันจำนวนมาก เช่น เด็กนักเรียนในโรงเรียนหรือศูนย์เด็กเล็ก จากข้อมูลการเฝ้าระวังของกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สิบหก มีนาคม หกเจ็ด พบผู้ป่วยเนี่ย สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ราย ไม่พบรายงานผู้เสียชีวิตนะครับ สำหรับอาการของโรค นั้นเป็นอย่างไรนะครับ อาการของโรค แบคทีเรีย ชนิดนี้นะครับ อของเชื้อโรคชนิดนี้เนี่ยก็อาการจะคล้ายกับโควิดนะครับ โดยไทยเนี่ยก็เฝ้าระวังติดตามการระบาดอย่างใกล้ชิด จากการติดตามข้อมูลเนี่ยยังไม่พบว่าอุบัติการณ์การติดเชื้อมีการเพิ่มขึ้นหรือรุนแรงในประเทศไทย ซึ่งการติดเชื้อดังกล่าวสามารถรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะ ดังนั้นการไปพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ การได้รับยาปฏิชีวนะที่ถูกต้อง ก็จะช่วยให้ลดความรุนแรงของโรค และก็ช่วยลดการแพร่เชื้อสู่คนรอบข้างได้ แต่ในรายที่อาการเป็นมากก็อาจจะต้องทำการผ่าตัดเนื้อตายออกไป โดยกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะมีอาการรุนแรงก็คือในกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือโรคเป็นผู้ที่มีรอยโรคที่ผิวหนังมาก่อนนะครับ และเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดหลักของเนื้อของเชื้อนี้เนี่ย การแพร่ระบาดหลักเป็นการแพร่ระบาดในระบบทางเดินหายใจ ซึ่งอาจจะแพร่โดยการสัมผัสกับสารคัดหลั่งหรือหนองจากแผล ในกรณีที่มีการติดเชื้อที่ผิวหนัง แล้วก็ยังสามารถติดเชื้อได้ทุกช่วงวัย ดังนั้นเนี่ยการใช้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก็จะช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อนี้ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแนะนำนะครับ ก็คือการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือบ่อยๆ การรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคล ก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งจำเป็น โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีคนอยู่รวมกันจำนวนมาก หากจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ที่มีโรคประจำตัว ควรจะต้องระมัดระวัง สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ ไม่ใช้ภาชนะเช่นแก้วน้ำ ช้อน ร่วมกับผู้อื่น และรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็ชี้แจงว่าพี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกนะครับ และก็ถ้าหากมีอาการไข้เจ็บคอ มีผื่นสากนูนให้รีบไปพบแพทย์นะครับ โดยกรมควบคุมโรคเนี่ยเขายังคงมีการติดตามสถานการณ์ของโรคติดเชื้อสเตปโตคอคคัสชนิด เอ ในญี่ปุ่นนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนก แล้วก็ให้หมั่นสังเกตตนเอง หากพบอาการไข้เจ็บคอ ร่วมกับมีผื่นสากนูน ตุ่มหนองผิวหนัง หรือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมากๆ ก็ควรรีบไปพบแพทย์ โดยเฉพาะถ้าหลังจากกลับจากต่างประเทศ ภายในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรกนะครับ เพื่อที่จะไปรับการวินิจฉัยรักษา และแยกโรคอย่างถูกต้อง และนอกจากนี้การเดินทางไปต่างประเทศก็ยังคงต้องรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลอย่างสม่ำเสมอ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วนกรมกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง